นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ผมเปลี่ยนสารพันผมของ
สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
จักโมง
เนาะ
จักโมง
อะ
สามโมง
ระหะโต
หนึ่งนาที จบพอดีสามโมงครึ่งได้มอบเลย
สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เขาก็ต้องตุ่ม
อะ ระหะโต
ผู้ซอยข้อยวิ่งเด้
นะ
สัมมา
ผู้ซอยวิ่งแล้วบ่
สัมพุท ธัสสะ
ไม่บ่เปิด
มึงด้านกับตาแล้วประกาศเด้อ นี่ก็ไปร่วมนะคะอยู่
ฟั ง
ทุกคณะเลย
เอาเถิดพวกท่านทั้งหลายฟังบรรยายของสา
แต่รูปไว้ซะก่อน เพราะอาจารย์เป็นอย่างนั้นลงไงแล้ว
ร พวกท่านนั้นที่ได้ขอมา ฟังแล้วสาธุอานานา คนทางเรานั้นก็มาไกล
ปีนี้คือบ่ไทยลงยูทูบอยู่บ่ครับเนี่ยไทยแล้วบ่
เสียงไม่ใสอย่าได้นินทา
ส่งไหมอ่ะส่งไหมเนี่ยส่งไหมบ่ต้องส่งก่อน ส่งไหมเนี่ย
ขอแม้เราก็ได้จากมาหวังอาสาร้องเพื่อสุขสันต์
ผมไทยไปทุกก่อนนะครับ
สา
เสียงนาทีก็ยังบ่ถึงยี่สิบเลยล่ะ
รพันที่ได้ทำมา
แต่ละก่อนแต่ละก่อนบอกแค่ก็มัน
มาเต็งแล้ว
พวกเรานั้นอยู่ใต้คึมชาติความ
ยังส่งไหมก่อน
ผมไทยไปอย่างสินะ
สามารถเราก็มี ถ้า ไม่ดีฉันขออภัย
เดี๋ยวจะสิเข้ามาหาครับ
ไรสีสุขนั้นเป็นตำบล
เออ
ไอ้ก่อนหนึ่งหกนาทีผมได้ล่ะ
ท่านทุกคนนั้นควรดูแล
บัดนี้กินศีลยังสามนาทีห้าสิบสี่วิ
หกเจ็ด
เสียงแก้วแจ้วบอกแล้วให้จำ
อ่าก็ได้ ใครอยู่ปีนี้เลิกเร็วอยู่เร็วเร็วเอง
เส
ปีกายเนี่ยบ่ทันแล้วเด้อปีกาย
นาเรานั้นเป็นอำเภอจำไว้เด้อเด้อท่านทุกคน
เขาเฝ้าอยู่ไปทางใหม่
อันได้ตัวไม่เอาผลมันบ่สำบายก็สิบ่ได้มา จะมาให้ลูกชาย
จั
เป็น
งหวัดนั้นอำนาจเจริญ
รุมาตอย ย่างได้ใส่ล้ออย่างนี้
เออ
เป็นแบบแบบรุนแรง
เรา ทั้งหลายร้องสารพันนั้นล้วนแต่สุภาพสตรี
กินยาอยู่ไปหาหมอบ้านเลยครับ หมอนัด แต่ว่าเราก็เป็น นั่งซ้อมทั้งหลังแหละว่าบอกเขา
ได้ยินดีส่งเสริมคุณธรรม ขอคุณเอ๋ยน้องแม่คุณเอ๋ยพวกเรานั้น
หลายบ้านก็หลายจังหวะ
มาทำบุญ
หลายทำนองหลากหลาย
เจ้าจะฟังมันต้องไง
เออร้านกระตาเนาะ
เรา หวังพึ่งกุศลแนบนำ
ตั้งแต่ไทยว่าถ้าฟังนี่
ไม่ บ่คือบ่คือจะน้องง้อ
ขอให้เรานั้นมีความสุขที่รักอยู่ความสุขสำราญ
อ่าถามเราเบิ่งติ
โอ้ยมันก็หลายนี่เนาะครับ
แต่ว่าความมักท่านนั่นเนี่ย
ตลอดกาลอยู่
แปลกดีนะ
ไปฟังหลากหลายมันจะดี
ยืนนานเทิน
ใหญ่คือกันเบิดหลาย <laughs> มันสิหลายรสหลายชาติเนี่ย แล้วอิติปิโสก็ยังมีคนละทำนองอยู่เว้ยฟังอิติปิโสก็ได้ <laughs>
ศีลหอมไปไกล ถึงเทพไทย
คนละทำนองกันบ่ล่ะกินศีลนั่น
เท วา
นะ
เป็นของพระ ตถา
เออทำนองกันว่า
บัญญัติมา เป็นแก่นสาร มีศีลใจเบิกบานกายสังขารก็สดใส ดอกไม้นานาพันธุ์หอมไม่นานก็โรยรา ยินศีลพระสัมมา เป่าจ้าป่าเข้าถึงเมือง
ที่เรียกมันเป็นเรียบร้อย
เป็นเครื่องอัศจรรย์หอม
โอ้ยแล้วปรับหน้าปรับหลังอยู่เว้ยเนาะ
ฟังแล้วเป็นแห้งๆนะ
อยู่นานสองพันปี
ของคน ปรับหน้าปรับหลังอยู่เว้ยเนาะ
หอมไปได้ทุกทีผู้ใด
เรียกเนาะผมว่า
แต่ว่าเซาได้จะมาเฮ็ดมันได้บัด
ตรอมตรม
หัวหน้าข้อย
ถูกเขาลองก่อนไว้ไปทำห้องบ่คือมี
หอมทวนกระแสลมคนนิย
คือตั้งตั้งไว้ระดับเดียวกันเบิดทุกคณะโลด
ข้อยแต่งไว้แล้วหัวหน้าข้อยเฮ็ดจั่งวะ
มหา สี
โอ้ยเนาะ
น
ผมก็ยังบอกอยู่พี่ขึ้นก็ยังบอกอยู่
เทพอิ
<laughs> แม่นอีหลี
นทร์อินทร์พระพรหมก็ชื่นชม โมทนา
ฟังเทศน์ไอซื่อๆก็ม่วนได้อเด้อนี่ฟังเทศน์
เออ
ฟังเขาในใจวับวับวับ
กษัตราราชิน
นี่ก็ขนาดซ้อมใหม่นี่ยังยังไปีนำกันได้อยู่
ีก็ยอมม ประดับได้ ชนชาติภาษาใด
คันเสียงแห้งก็มันแห้งไปนำ
ไม่มีภัย
พู้นแต่ละของของแก่กูเด้อบัดนี้
หายสิ้น
อยู่ซื่อบ่เป็นตัว
นอนมัก
มัก
สมเด็จพระ
แต่ก็พอได้ใช้เดะ
มุนินทร์อาศัยศีลถึงนิพพ
จั่งสิเว้าแรงก็บ่ได้
เฮ็ดเองกันเนาะ
าน
บ่ได้ใส่ อยู่
กลิ่นศีลหอมอยู่นานปัจจุบันยังหอมดี
พอเพิ่นว่าไมค์หอนไมค์นั่นหาหม้องปิดบ่ได้
ขอเชิญเราคนด
หาหม้องหาหม้องบ่เป็นนะ
ีเอาของดีไป
ตื่นอยู่คือกบตื่นบึ้ง
รักษา
จักสิเฮ็ดจั่งใดโลดแหล้วจนขาดหลายดอกเด้อของข้อยญ้อนญ้อนเลาเฮ็ดมันหอน
เป็นของพระสัมมา ไปรักษา ปฏิบัติ
คันบ่จักแนวสิดึงมันน่ะดึงคันเอิ้มคันอ้าวใหญ่มันน่ะลงว่า
กำจั ดชั่วทั้งห้าจะนำพาให้
มันสิดับเบิดเบิด
สุข
จั่งไปค่อยไล่หาเอา
ี
สิไป สู้สูงหลายว่าขาด
พวกเราเพียงเท่านี้จงสุขีในสิ่งเถิด